สบายดีพี่น้อง จักสุเพิ่นท่วงหยังกัน ผัดแบกไม้ให้หยังบัดนี้ท่วงแล้วเลย
อ้าวหมวกเสีย
โอ๊ยบ่อยากสลบ
หมุนเข้าไปยังนั่นน่ะ
เก็บเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยหลายบ่หลายบ่
มีดเด้มีดเด้
นี่นะเฮ็ดละโงกใหญ่
ยังจุกอยู่ได้นี่นะ เข้าไปก่อนนะคือบ่เห็น
เห็ดปวก โอ้ยจะเฮ็ดในใส่
อุ้ยเช้านี่นะจุมันได้นี่นะ
อย่าบอกว่ากองไว้หมองเก่านะ อย่ากอง มันบ่ออก
อู้ทางใน
เก็บไปใส่เฮ้ย
อู้มันยังจูมอยู่เบื้องนี้
มื้ออื่นมาหาโหลดป่าในนี่
โอ้พี่พันพี่นะพี่มาขายพี่ไว้
นี่นี่นี่
อ๋อมันมีทางเขา
อู้นี่จะจูมจูมจูม
จิ้ม อย่าซี่
เป็นยัง
มันบ่แล้วจักเทื่อนี่แหละมันค่ำเลย เผื่อเมื่อยอีก
แพง
นี่จุมันนะ
คือบอกว่าแต่ทำอีพูดมันจะได้เมื่อ
เจ้าแล้วบ่พาเมื่อจักเทื่ออันนี้ก็คันเจ้าบ่อยากกินข้าวมึงแน่เจ้าสิพาเมื่อนะ
พวกเสือป้าเกิดเขากูเขาเป็นนะพัน จุ่มนั่นคือคือเลย
เออเห็นอยู่แล้วเฮาสิใช้บ่ให้ใส่กล่องหมองเก่า
กระตาเด้เอากระตาเนี่ยมา
บ่ให้กล่องหมองเก่าค่ะ
กองแล้วมันบ่ออก
มามามา มา
มันจะไปหาที่กระสะ
เจ้ากินยัง
หิวเด้เฮ้ย
เขาอย่างนี้
อุ้ย
มัน3 โมงเลย มันกลายเป็นว่ากินขาวเลย งานสักจะเริ่มหา พวกอันก็โดนนั่นเองบริษัทมาอยู่กับเพื่อน
ก็ปาดทิ่มต้นไม้นะ
มันจะไปเพื่อนกัน
เอ้ยถือมีดอยู่
ก็เป็นปืนกันนะ
ลูกข่อยเด้เนาะ
จักลูกไผ
มันฉลาดแต่ปนันกินจูจู
ปะนากินโจจอกโจจุ
กินลาบจุ
หัว
ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยโจจุ
โอ้ย
มีแต่ปึก
ไม่ต้องสิออกว่าอ้างขาง เด้มีดนะ
บ่นะบ่ได้อยากได้มีด มันกำลังจูมอยู่ป้ามื่ออื่นมาเบิ่งเอาโลดในนี้นะ
กำลังเดือนเนาะ อันนี้คือใส่คนละกระตามันก็ได้น้อยแล้วกระตาบัดอันเขาเห็นนั่น
บาปเด้
มีบ่ป่าทางใน
เก็บก่อนจุ่ม
จุมันในหันนั่นแหละ
มีดเอาบ่
บ่
ดอกจูมมันนะ
ไม่ใช่ดอกจุ่มเลย
พูนวางพูน ยับเข้าไปอีก
เดี๋ยวตัวหนาเจ้าน่ะก็มี
เนี่ย ดอกเหี่ยแล้วก็บิ่งหนึ่ง
ไปทางไหนนี่เสียงผู้นำมาค่ะ
หาใบตอง
อุตส่าห์เอามีดให้ก็บ่เอา
มันง่ายๆอยู่ดอกนี้
ไปหาใบตอง
เนี่ยนี่ป่ะ
นี่ดอกมันเด่น
จูมๆนะ
บอกเลยนะ เบิ้งสนะ เนี่ยอันดอกมัน
เด่นน่ะดอกบาน
ดอกดำเหียบ่เห็นเนาะ
ปวกคาดอ โอ้ยเนาะอุตส่าห์จีบอะไรก็ยังได้แต่ดอก
ดำเข้ากันเลย
นี่ได้ดอกนึงมันจะไป
เนี่ยสองคนก็
มีเขาขาวๆมาเห็ดให้บุขาวเบิด
โมเมนต์มีดเฮา
นี่เขา เด่น
โอ้ยกลุ่มลงนอกทั้งงอนกัน
ปูอพันแปะจีบอันนั้นแม่หมองป่าถ่วง ดอกจุ่มมันนะ
ไม่ใช่ไปเห็นได้ทางนี้เลย
เด่น ก้อนออกมา
มีเก็บบ่เบิดดอก ไปหิวข้าวหิวน้ำยังเลย
จากหนองไปแล้ว โอ้ยนี่
บ่ได้อยากได้
อยากได้บ่ อุตส่าห์เอาหายเลย
เก็บเห็ดปวกนะ เอาตีนขี้นี่ก็ดอกกระเดียแท้ เปื้อนมานี่
หมดแล้วบ่
เดี๋ยวน่ะดอกจุ่มๆในๆน่ะเห็นอยู่
เห็นแล้ว
มันยังสิออกอีกอยู่น่ะ
ยังร้อนเห็น
ดอกเดียวบ่
เคลียร์เบิ้งให้ แถวนั้น
นี่ มันดำเข้ากันมัน
เฮ็ดปวกอัน
อ่ะดูดู
มันบ่ซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็นมัน
แม่
งามเด้
ไปเด้อเมื่อเด้อ
มาออกมา ใช่แล้วแม่ ใช่แล้วไปเห็นแดดข้างนอก
มุน
เหยียบบ่
เดี๋ยวผ่าน มุน
เดี๋ยวออกจากน้ำก่อน ไปดู
ดอกบักใหญ่เนาะ
ไป เหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่
มาหาเห็ดก็มาหาหน่อไม้ก็ได้ถึงเห็ด คนมาน หักลอยๆเลยเดี๋ยวนี้เป็นสีสันๆ
ลอยไปได้3 โมง มันระบอก
หน่อไม้ก็สองกระตากับกระสอบหนึ่ง
มีด บอกนะหัวล่ามออกมาหน้ามือนี่นะ มาทอด
ไปเอายังอีกเนาะนะเนาะ
หามคักนะเป็นยังไง
บ่ได้หาคงหาขากเละ
ไม่ให้เจ้าหามืออื่น
มา อย่าบอกว่าไปก่อนหน่อไม้อีกนะ หักเอา อะโกย มันสิเมื่อบ่ได้บ้านไกล สิโตนโหลดแน่
ทางก็คืออิหยัง
นักหัวคึกคึก นักหัวคึกคึก จักเนี่ย
มามาหาเฮ็ดทางวันนี้อีกเลยเอาสิ
ทางนี้จนได้ดมยา
สปอนเซอร์อะไรยัง
หอบออกมาอีกดิ
สปอนเซอร์ตราโป๊ยเซียนเขาได้
หอบมาเห็ดหยังบัดนี้ข้าวโพด
มาข้อบ่มีบ่เนาะ กินแก้อยาก
พูดกัน
กินแก่ยาเขา
ขาขาวๆผู้ดำเบิด
เฮ็ดก็ได้พออ
มากู
โอ้ย
เมื่อไรเก็บออกเด้อเฮ็ดนี่ ปะ เมื่อไรเก็บออกเด้อเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดหยังมือออกมาหยา เป็นเราอิ่มเราอิ่มหนึ่งแล้วเหรอ
โอ้ย เตะเอกได้เผื่อมาหอน
โอ้ยกระเทือแล้วเนาะผู้นั่งข้างหลังก็นั่งอยู่
หอมบ่
ห้าบ่มียาดมก็หากระดม
จกมาเห็ดเลย
ฮะ อืม ดมเห็ดไข่หอมกว่า
ห้องกลัวอย่าดมอีก
เพลง
กลางทางล่างก็ได้สีอุ่มตอกเนี่ยใหม่นี่ดิ
ผมอ่ะ ไม่จะน่าอยากได้โอ้ย กระดอพี่น้องมันห้อยปังเอ้ย
บัดมาปังบ่มีของกิน กักโตโควิด
ขาดแคลนมาหลายเดือน ขาดแคลนมาหลายทิศ
กักโตโควิด
ทิศนี้เอาให้คุ้มบ่
ว่าแต่กระสอบขาว
กันซีข้าวสารให้ก็แก่ข้าวสารอีก
ทำงานแล้วบ่เอาแต่กระสอบขาว
คันมีห้ามเก่าห้าม คัดว่าห้ามห้ามกันเมื่อคือหมูเฮา
เอาเด้อ
เอาทุกอย่างที่ควงหนา
หมูอีนี่พะนอลงเพชรโอ้ยอีพลหมูอีพลบ่รู้ไผว่าบรรณโมงนะหมูสามโตหมูดำ
บ่เขาแท็กว่าคนซื่อๆ
บ่งามงามได้
หมูบั่น
หมูสามตัวอันเดยวเขาแคท
หมูบ้านใด
จะหมูบั่นเด้อ
สามตัวขายมือหนึ่งนะ